มีคราบต่างอิวขึ้นด้วยดูข้างหลังนะข้างหลังโอ้โหยันคมเลยมะ ไม่แท้
อืมอืม
ที่สำคัญนะพี่ถ้าพี่ดมนะมันจะมีกลิ่นเหม็นๆนะพี่ลองดม
อืมอืมอืม
เหม็นไหม
เหมือนแบบไหนล่ะแบบ
กลิ่นพระใหม่อ่ะ
อ๋อกินอย่างเงี้ยเหรอคือปลอมเลยฮะแท้กินยังไง
ฮะ
พระแท้กินยังไง
พระแท้ไม่มีกลิ่นเพราะว่าพระเขาเซ็ตตัวแล้วไงอายุมันประมาณ
ไม่มี อืม
30-40 ปีแล้วเราก็มาเช็คพระให้พี่เนาะ
อืม ครับก็
ก็แนะนำกันไปครั้งหน้าอย่าไปซื้อนะ
ขอบคุณน้องเอ็มมากนะ
มันมีวิธีหนึ่งอะที่พี่จะไม่โดนพระเก๊เลยพี่เห็นนี่ไหม
อ๋อหนังสือเหรอ
ถ้าพี่หนังสือเอ็มหัตถ์เทพเนี่ยที่สอนดูพระเนื้อผงเนี่ยพี่จะมีเกราะป้องกันมีภูมิคุ้มกัน
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เรื่องพระเก๊เนี่ยไปได้เลย
อืม
โอกาสเช่าพระเก๊เนี่ยน้อยลงเพราะว่าเรามีความรู้ไงหนังสือมันบอกตำหนิ
อืม
บอกร่องรอยของความคมชัด
อืมอืม
พระบางองค์เนี่ยจัมโบ้2เนี่ยมีตัวตัดด้วยนะรู้ไหม หนังสือไม่บอกด้วยร่องรอยตัวตัดอยู่ตรงไหนของเก๊ทำไม่เหมือน
อืม อืม
ถ้ามีหนังสือก็มีความรู้มีความรู้ก็จะไม่เช่าพระที่ไม่แท้
อืม ครับ อืม